ค่ะนี่ก็มาลงให้ดูใหม่นะคะสำหรับบ่อเลี้ยงหอยนะคะ ขนาดของบ่อซีเมนต์นะคะหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะคูณห้าสิบเซนติเมตรนะคะ งบประมาณนะคะ ปูนซีเมนต์นะคะหนึ่งกระสอบใช้ได้สองบ่อนะคะ ก็ตกบ่อที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะคะ แล้วก็หินกับทรายนะคะ ประมาณสี่สิบบาทนะคะ บ่อซีเมนต์นะคะ ขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนะคะ ราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จุกอุดห้าบาทนะคะ ข้อต่อเกลียวในนะคะอีกห้าบาทค่ะ ราคารวมนะคะก็ตกอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะคะ ต่อหนึ่งบ่อค่ะ ขั้นตอนการทำก็ตามตัวอย่างในคลิปเลยนะคะ ในส่วนของเรานะคะใช้หอยนะคะที่เก็บมาจากตามธรรมชาตินะคะ ถ้าเราทำบ่อเสร็จนะคะ หลังจากที่บ่อแห้งแล้วให้แช่น้ำไว้สามคืนนะคะแล้วเปลี่ยนน้ำออกนะคะ แล้วก็แช่น้ำใหม่แล้วก็นำต้นกล้วยไปใส่ แช่ทิ้งไว้ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วให้เราคอยสังเกตดูว่ามีลูกยุงหรือยังมีแล้วให้เราปล่อยน้ำทิ้งแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็เลี้ยงหอยได้เลยค่ะ